ใครที่สนใจออกรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้า ออกรถวันนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียว 1.9 นะครับ หรือ 1,900 ซีซีมาด้วยแรงม้านะครับ 150 แรงม้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับตรงนี้อ่ะ ดูโดยรวมๆแล้วผมบอกเลยว่าก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้งานนะครับออปชั่นเต็มนะครับนี่ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์บิคา 0804866598 นะครับ วันนี้นะครับผมนำรถ PPV นะครับหรือว่ารถครอบครัว 7 ที่นั่ง รถแบรนด์หลักเลยครับมานำเสนอนะครับเป็น ISUZU MU-X 1.9 DVD Navigator นะครับคันนี้เป็นปี 2017 นะครับสีขาวนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับไฟใหญ่หน้าจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มี Daytime Running มาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนะ กระจังหน้านะครับตัวนี้ก่อนเปลี่ยนโฉมยังเป็นคงความเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นโครเมียมอยู่นะครับ3ชั้นนะครับตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวามีมาให้ ไฟคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมนะด้านข้างนะครับผมบอกเลยว่าจะมาด้วยล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับ อันนี้จะเป็นล้อ standard ที่ติดมากับรถเลยครับจะมาด้วยขนาดยางนะครับ265นะครับ60 R18 นะครับ นี่ยางครับเป็นยางปี 2019 ครับเป็นยางที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะช่วงลงช่วงล่างนะครับให้ดูตรงนี้หัวนงหัวน็อตนี่ครับผมบอกเลยว่าเป็นเดิมๆครับไม่รั่วไม่ซึมเลยนะครับท่านผู้ชมคัสซีสวยนะครับเห็นไหมไม่เป็นสนิมนะตรงนี้ PPV นะครับเขาก็ต้องมีบันไดข้างมาให้นะครับตรงนี้บันไดข้างมาให้ก็มีหัวบันไดเป็นสีเทานะครับนี่ ราวหลังคานะครับราวหลังคาเป็นสีเทานะครับเอาไว้ติดแหลกหลังคาเลยตรงนี้ครับท่านผู้ชม คิ้วกันสาดมาให้รอบคันนะครับคิ้วกันสาดมาให้รอบคันเลยตรงนี้ คิ้วกันสาด MU-X มาให้รอบคัน ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมเลยตรงนี้เรามาดู trick ในการดูรถของผมอีกเช่นเคยนะครับนะท่านผู้ชมเห็นไหม รถปี 2017โอ้โห แผงประตูสีเบจนะครับ แผงประตูสีเบจสวยๆนะครับ ประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมเห็นไหม อาร์คเดิมมาเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ซอกต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับ ซอกต่างๆสวยงามนี่ แล้วก็ดูเม็ดอาร์คนะครับ โครงสร้าง ของรถคันนี้ โครงสร้างของรถคันนี้เห็นไหมท่านผู้ชม ผมก็จะดึงแกะกระดูกงูมาแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูเม็ดอาร์คนะครับเห็นไหม รถมันสวยนะครับรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ รถโดนข้างมาก็จะดูตรงประตูนี่แหละนะ ดูตรงประตูดูตรงเสาตรงนี้ครับผมถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุ ครับตรงนี้ แล้วรถโดนท้ายมาก็ดูที่ฝาท้ายนะครับรถที่โดนหน้ามาก็ดูที่คานหน้าตรงนี้ครับแผงประตูสวยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับกิฟเลยครับตรงนี้ กิฟเลยนะครับ สวยงามจริงๆเลยหาง่าย ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับคู่หน้าคู่หลังเลยตรงนี้นะ คู่หน้าคู่หลังเลยสวยฮะ ดิสเบรก4ล้อคัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมเลยตรงนี้ มาดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับด้านท้ายสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่3ก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วคาดฝาท้ายโครเมียมนะครับตรงนี้เห็นไหม สวยๆไฟท้ายเป็นไฟท้าย2ชิ้นนะครับไฟท้าย2ชิ้นติดกับฝาท้ายนะครับก็ติดกับตัวถังนะครับตรงนี้นะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ ISUZU MU-X นะครับอยู่ครบเลยตรงนี้ ด้านท้ายก็จะมีฝาครอบกันชนท้ายมาให้เห็นไหมเป็นสีเทาสวยๆพร้อมไฟทับทิมซ้ายขวามาให้แล้วนี่ก็ park sensor ไม่มีแต่จะมีกล้องมองหลัง กล้องมองหลัง standard มาให้สวยๆ เปิดฝาท้ายดูเลยครับรถท้ายเดิมนะครับดูกันอย่างไรนี่ครับดูกันที่หัวน็อตนะ หัวน็อตนี่กริปเลยนะครับกริปเลย ไม่มีการขันนะครับไม่มีการขันเลยตรงนี้ผมบอกเลยรถสวยจริง เดิมจริงนะครับตรงนี้ ดูนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะมีเม็ดอาร์คเนี่ย สวยๆรถเดิมนะครับตรงนี้ แล้วด้านท้ายนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอันเนี้ยผมก็จะพับเบาะแฟลตราบไปแล้วนะฮะเพื่อมีพื้นที่การวางของนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ช่องเก็บของต่างๆนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เป็นพวกเก็บพวกแม่แรงนะครับพวกบล็อกถอดล้อที่ขันยางอะไหล่ลงก็อยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับช่องเสียบ power outlet นะตรงนี้ด้วยด้านท้ายมาครับชมนะตรงนี้ อันนี้แล้วก็จะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ให้ด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีอันนี้ ที่ขันยางอะไหล่ลงครับตรงนี้เห็นไหม อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมบอกเลยอันนี้คือเป็นถุงซองที่ใส่ขันยางอะไหล่ลงครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำอันนี้ให้ดูนี่ครับเบาะนะครับเบาะแถวที่3เนี่ยขึ้นลงอ่ะเอาขึ้นเอาลงนี่ง่ายมากเลยครับง่ายมากเลย นี่เห็นไหม ผมดึงนี่ขึ้นมาเนี่ยมันก็อยู่ลักษณะนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมง่ายๆครับพอ ถ้าเราพับเราก็มีพื้นที่นะครับถ้าเกิดเราเอาขึ้นมาเราก็จะมีพื้นที่นั่งแถวที่3แบบนี้ เป็นไงล่ะด้านท้ายสวยแล้วเดี๋ยวไปดูด้าน ซ้ายกันดีกว่านะมีอะไรบ้างโครงสร้างเป็นอย่างไร เหมือนกันนะครับยางปี19ดอกขนาดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับบันไดข้างมีเหมือนกันคิ้วกันสาดมีเหมือนกันครับมือเปิดโครเมียมเหมือนกันนะแต่ให้ดูโครงสร้างมากกว่าดูสภาพรถเนี่ยแผงประตูนี่สวยเห็นไหม ไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยเลยตรงนี้ แล้วก็มาดูนี่ครับ โครงสร้างรถคันนี้ เม็ดอาร์คที่ผมรูดมานี่ครับผมบอกเลยว่าเรียงเม็ดทุกจุดนะครับ รูดไปนี่สะดุดทุกเม็ดนะครับท่านผู้ชมนะ ประตูหน้า ซ้ายเป็นไงล่ะแผงประตูสวยอ่ะเอาง่ายว่าสวยเลยแล้วก็เนี้ยสายเดิมๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อไปนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าซื้อเงินสดนะครับไม่เก็บแวตนะครับคันนี้ไม่เก็บแวตนะตรงนี้ปึ๊บ สวยๆเลยตรงนี้ เรียงเม็ดทุกจุด หัวน็อตนี่เห็นไหมท่านผู้ชม หัวน็อตไม่มีขยับเลยมะ โอ้โห เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเปิดฝาโปรงหน้าดูนะครับว่าภายใต้ฝาโปรงหน้าเนี่ย ในห้องเครื่องเขาอะจะสวยขนาดไหนเปิดแล้วนะครับ หัวน็อตจะมีการขันไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมว้าว ว้าวอะไร หัวน็อต นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ mark ฝาโปรงหน้าเดิมๆ เห็นไหม น็อตแก้มต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีขยับ คานนี้ก็เป็นคานรับไฟใหญ่หน้า ขวาซ้ายคานเดิมนะครับคานเดิมตรงนี้นะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับท่านผู้ชมไม่มีขยับเลยแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปรงหน้าก็เป็นแผ่นเดิมนะครับแผ่นเดิมๆเลย ตรงนี้หัวนงหัวน็อตต่างๆเดิมทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เอาง่ายแล้วก็สติกเกอร์นะครับคำเตือนต่างๆนะครับก็เป็นของเดิมที่ติดมากับศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะติดมากับรถเลยคันนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมเครื่องนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นเครื่อง DDI นะครับเป็นเครื่อง 1.9 นะครับหรือ 1,900 cc มาด้วยแรงม้านะครับ150 แรงม้าตัวนี้นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับตรงนี้อ่ะ มาดูครับมาดูท่อแคทนะครับ อันนี้เป็นท่อแคทเป็นท่อเดิมนะครับท่านผู้ชมนะยังไม่ได้มีการตัดแคทนะครับยังไม่ได้มีการตัดแคทให้ท่านผู้ชมดูก่อน ตรงนี้ฮะบอกเลยว่ารถคันนี้ เดิมทุกจุดนะครับนี่ครับ การดูรถอีกอย่างหนึ่งดูอย่างไรนะครับแผ่นเพจนะครับนี่เห็นไหม แผ่นเพจเนี่ย มันจะบอกเลยเลขคัสซีอะไรนะครับเลขเครื่องอะไรก็จะบอกตรงนี้เลยครับ เลขคัสซีจะเป็น MP1 นะครับ TFR นะครับ 87G JT00 06459 นะครับตัวนี้คือเลขคัสซีเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ เป็นรถเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแผ่นเพจมาแน่นอนนะเป็นไงล่ะเราดูในห้องเครื่องแล้วนะครับดูในห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมแล้วเข้าไปนั่งในห้องโดยสารแล้วว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดประตูนะเข้ามาเห็นแล้วภายในของ ห้องโดยสารของ MU-X คันนี้นะครับผมบอกเลยภายในของเขาเป็นโทนสีเบจนะครับโทนสีเบจเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับแน่นๆเลยครับแน่นๆเลยนะครับนี่นะโอ้โหนี่เบาะอันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมเบาะคนนั่งเป็นเบาะไฟฟ้าเลยตรงนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปรับพนักพิงหลังได้อย่างนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติเรามาดูกันเลย กุญแจคันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นกุญแจ keyless นะครับตรงนี้ กุญแจมี2ดอกนะครับท่านผู้ชมนะกุญแจมี2ดอกนี่ keyless คือใช้เพียงปลายนิ้วเรากดที่ปุ่มสตาร์ทนะครับรถมันจะสตาร์ทขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ฟังเสียงนะครับฟังเสียงแล้ว 1.9 ครับ เสียง 1.9 รถเดิมๆนะครับท่อ cat เดิมนะครับเสียงแบบเพราะๆเลยตรงนี้นะ เรามาเริ่มดู option กันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับตัวพวงมาลัยมีอะไรบ้างก็จะมีนะครับ multifunction นะครับตรงนี้ multifunction ตรงนี้ก็เป็น Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ด้วยตรงนี้ผมบอกเลยรองรับนะครับ รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงหัวเข่าขวาผมนี่ครับตรงหัวเข่าขวานี่ผมมีอะไรบ้างก็จะมี โหมดลงที่ลาดชันนะครับโหมดที่ลงที่ลาดชันโหมดตัวนี้เป็นสวิตช์พับกระจกนะครับ ตัวนี้ปรับกระจกซ้ายขวานะครับตรงนี้ก็ปรับเลนนะครับตรงนี้ก็เป็น under stop นะครับคือว่าเวลาเรากดไปเนี่ยพอเรา รถจอดอยู่กับที่นะครับ เครื่องมันก็จะดับเองพอเราแตะคันเร่งรถมันก็จะสตาร์ทขึ้นมาเองนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาโปร่งหน้านะครับตรงนี้ที่เปิด ฝาถังน้ำมันนะครับตรงนี้ มาต่อมาก็เป็นก้านปัดน้ำฝนต่างๆครับก็ยังเป็น underlock อยู่นะครับยังไม่ใช่ auto นะครับ ไฟก็ยังเป็น underlock อยู่ยังไม่ใช่ auto นะครับตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับเห็นไหมรถปี 2017 นะครับรถปี 2017 ใช้งานมาแล้ว 148,697 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมตรงนี้รถ 5-6 ปีนะครับวิ่งระดับถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมปีละประมาณ 20,000 โลเท่านั้นนะท่านผู้ชมตรงนี้นะใช้งานได้ปกตินะครับแล้วเรามาดูกันวันนี้เป็นตัว NAVI นะครับเป็นตัว DVD แล้วก็ Navigator นะครับตัวนี้ มันก็จะมีนะครับนี่รองรับ FM AM ได้นะครับ CD ได้ครับ DVD ได้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีนี่ก็จะมี Google Map อย่างที่ผมบอกไป มีระบบนำทางอย่างที่ผมบอกไปนะฮะตรงนี้โอเคเลยตรงนี้ระบบแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ตรงนี้ แล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี ช่องเสียบ power outlet นะครับ ช่องเสียบ power outlet แล้วก็ AUX USB ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม มีครบนะครับ แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกมาดูกัน ก็จะมี พนักเข้าแขนพร้อมช่องเก็บของนะครับ ขนาดใหญ่ที่วางแก้วรถทุกคันต้องมีนะครับรถทุกคันต้องมี แล้วก็ระบบ safety ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมี SRS แบบคู่หน้านะครับ แล้วก็มาดูนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้ครับผมบอกเลยว่าเอกสารครบนะครับ book service ครบนะครับ ตรงนี้ book service ครบกุญแจครบ2ดอกนะครับ ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ book service นะครับ นี่ครับเขาก็เช็คระยะนะครับนะ เช็คระยะ พูดง่ายๆครับว่ารถคันนี้ประวัติศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ารถคันนี้จะไม่กลับนะครับกลับไม่กอไม่ผมกล้าการันตีว่ารถคันนี้ประวัติศูนย์ ISUZU แน่นอนนะครับตรงนี้ ลืมบอกไปว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้ก็มี book service ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น คู่มือต่างๆในการใช้รถนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งาน iConnect นะครับ ตรงนี้นะ หรือว่าพวกระบบนำทางต่างๆเปิดตรงนี้ได้เลย โอเคเลยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นสำเนารถนะครับสำเนารถรถเป็นรถมือเดียวนะครับนะโอนชื่อมาเป็นนางสาวนะครับ ตรงนี้เจ้าของรถแล้วเจ้าของรถเขาก็เอารถมาขายให้ผมนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีเลขตัวถังบอกนะครับ เลขตัวถังก็จะเป็น MP1TFR นะครับ 876JT006459 นะครับ แล้วก็เลขเครื่องก็เป็น RZ4 นะครับ ERY1038 นะครับ ผลิตปี 2017 อย่างที่ผมบอกไปนะครับท่านผู้ชมนะ ผลิตปี 2017 รถคันนี้ครับ บอกเลยว่าตัวเนี้ยตัว DVD ตัวท็อปแล้วมันจะมีกล้องหน้าให้นะครับ มีกล้องหน้านี่กล้องหน้า standard ที่ติดมากับรถเลยนะครับ กล้องหน้า กล้องหลังนะครับ มีมาให้เห็นไหมตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้เลย ครบๆนะครับนะตรงนี้ ครบแผงหลังคานี่กริบเลยกริบเลย ม่านบังแดดนี่ครับ มีกระจกนะครับ ตรงนี้นะด้านนี้ยังไม่แกะถุงพลาสติกเลยโอ้โหนะครับท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ เป็นไงล่ะ ห้องโดยสารแถวที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องโดยสารแถวที่2นะครับ ว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ผมเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่2แล้วนะครับ เข้ามานั่งยังไงก็สะดวกสบายนะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับท่านผู้ชมนะ headroom เหลือ legroom ผมเหลือนี่นั่งสะดวกสบายนั่งสบายมากอ่ะนั่งอย่างนี้เลย นั่งสบายมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวเนี้ยมันก็จะมีทีวีมาให้อีกนะครับ ที่มันนอกเหนือมาจากพวกค่ายอื่นนะครับนะพวกค่ายอื่นก็จะไม่มีทีวีนะจอกลางไม่มีแน่นอนนะครับนะแต่แอร์ลาวแอร์3แถวรุ่นอื่นเขามีทุกค่ายมีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ดูโดยรวมๆแล้วผมบอกเลยว่าก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้งานนะครับออปชั่นเต็มนะครับ นี่ ช่องเสียบ power outlet ไม่มีแต่มันเป็นช่อง แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านตรงนี้นะครับ AC 220 โวลต์นะครับเป็น 150 วัตต์นะตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบUSB เพิ่มมาอีก2ช่องตรงนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับตรงนี้นะตรงแผงประตูไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนกันทุกรุ่นนะครับที่วางแก้วต้องมี พนักเท้าแขนต้องมีนะครับมีทุกรุ่นครับตรงนี้อ่ะ แล้วด้านหลังของรถคันนี้ครับก็จะมีที่แขวนของมาให้นะรุ่นอื่นไม่ค่อยมีนะครับจะเห็นมีเฉพาะใน Isuzu นะครับที่แขวนของนี้แล้วก็ซองเอกสารนี้ต้องมีทุกรุ่นนะครับอ่ะ ห้องโดยสารแถวที่2อ่ะยังไม่ไคลแม็กซ์นะครับเดี๋ยวผมดู พาท่านผู้ชมไปดูห้องโดยสารแถวที่3อ่ะว่าขึ้นลงอ่ะจะสะดวกสบายไหมขึ้นลงจะลำบากไหมไปดูกันเลยเดี๋ยวสาธิตให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ง่ายๆครับผมนี่ครับมีสลักตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ สลักเพิ่มมา มันก็จะดีดเหมือนกับปาเจโร่นะครับพอเราบางนี้เสร็จแล้วก็เหยียบบันไดข้างครับเหยียบบันไดข้างก้าวขึ้นไปเลย ก้าวขึ้นไปนี่ครับ เข้าขึ้นไปนั่ง ก้าวขึ้นไปนั่งเลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้ผมบอกเลยว่าเข้ามานั่งแล้วแบบไม่รู้สึกอึดอัดนะครับท่านผู้ชมนะ มันกำลังดี คิดง่ายว่ามันกำลังดีนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ว่ะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ ท่านผู้ชมควรนะฮะควรที่จะ มีไว้ครอบครองครับออปชั่นด้านหลังนี่เต็มเต็มเลยผมบอกเลยนะ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูทุกซอกทุกมุมนะครับรอบคันของรถคันนี้แล้วนะครับจุดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมเอารถคันนี้ขึ้นห้อยนะครับให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างครับว่าช่วงล่างโช้คมันจะรั่วมันจะซึมมันจะแตกไหมสปริงมันจะมีการเปลี่ยนไหมสปริงมันจะล้าไหมลูกหมากมันจะแตกไหมแล้วก็ไปทดลองขับรถไปครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างรถ ISUZU MU-X ปี 2017 สีขาวคันนี้กันนะครับมาเราไปดูกันเลยนี่ช่วงล่างให้เริ่มต้นจากโช้คนะโช้คนี่ผมบอกเลยว่าไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนถ้ารั่วน้ำมันติดมือนะครับ นี่ครับผมถ้ารั่วน้ำมันติดมือแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะสปริงเดิมนะครับสปริงเดิมเลย standard เลยครับเอาง่ายว่า รถคันนี้ช่วงล่าง standard ตั้งแต่ออกป้ายแดงมานะครับท่านผู้ชมนะตั้งแต่ออกป้ายแดงมา ตรงนี้เรียบร้อยแล้วช่วงล่างด้านหลังเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าไอ้ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้าย เฟืองท้ายตรงนี้คือเพลากลางนะครับเพลากลางคือว่า มันจะมีตรงนี้จะออกจากเกียร์นะครับมันจะมีเพลากลางต่อยาวมาถึงเฟืองท้ายเพื่อขับเคลื่อนนะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้มาดูช่วงล่างด้านหน้า ช่วงล่างด้านหน้าก็มีปีกนกนะครับ ซ้ายขวานะครับบูชปีกนก หรือว่าลูกหมากกันโคลงต่างๆนะครับ ลูกหมากกันชักต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่แตกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน โช้คเนี่ยผมบอกเลยว่าก็เป็นโช้คเดิมนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ พวกเนี้ยพวกโช้คพวกนี้ดูกันง่ายๆครับท่านผู้ชมนะ ถ้ามันรั่วมันซึมนะครับ น้ำมันมันจะเยิ้มไหลมันเยิ้มตามกระบอกโช้คมานะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ช่วงล่างดีนะครับอ่ะท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าช่วงล่างดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถนะครับ ไปทดลองขับรถแล้วก็ไปโดดคอสะพานกัน ไปโดดลงหลุมกันนะ ว่าช่วงล่างมันจะเป็นยังไงมันจะดังนะเลี้ยวมันจะดังไหมตกหลุมมันจะดังไหมไปทดลองขับรถกันครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถเลย ดูช่วงล่างสมรรถนะ ของรถคันนี้มันจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวผมลงตรงนี้ก่อนเลย ลงเนินตรงนี้ก่อนนะครับนี่ครับ นะครับปึ๊บผมลงอย่างนี้เลยครับ ลงแรงๆนะไม่ได้เบรกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเฮ้ยช่วงล่างดี เอาง่ายว่าช่วงล่างดีง่ายๆนะครับ สรุปเลยอะ มาดูอัตราเร่งกันก่อนดีกว่านะตรงนี้ เกียร์ก็เปลี่ยนปกตินะครับ รอบเครื่องก็ปกตินะครับท่านผู้ชมไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ ช่วงล่างดีตรงนี้ ช่วงล่างดีนะครับ ระบบเบรกนะผมบอกเลยว่า เป็นระบบเบรกดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับที่เป็นรถแบรนด์อยู่นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ผมแนะนำเป็น ISUZU MU-X 1.9 DVD Navigator คันนี้นะครับ ปี 2017 สีขาวคันนี้เลยนะมาดูอัตราเร่งกันครับผม อัตราเร่งดีครับท่านผู้ชมนะ อัตราเร่งดี เครื่อง 1,900 ซีซี แรงม้านะครับ 150 แรงม้า ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ ถือว่าประหยัดนะครับ ถือว่าประหยัดเลยตรงนี้อ่ะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยป่ะก่อนจบคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะครับ ว่า ผมจะเอา รถ MU-X คันนี้มาขายเท่าไหร่ ไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรถ ISUZU MU-X 1.9 DVD Navigator คันนี้แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน เติมน้ำมันขับขี่รถแล่นบนท้องถนนได้เลยนะครับ เรามาฟังราคาดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอามาขายเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเอา ISUZU MU-X 1.9 DVD Navigator นะครับ ปี 2017 นะครับ สีขาวมาขายในราคา 648,000 บาทเท่านั้นครับ ย้ำว่า 648,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจออกรถวันนี้นะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้า ออกรถวันนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ติดต่อผมอาร์ตบิ๊กค่ะ 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะรถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.